สวัสดีครับ อันนี้คือถ่านของ Makita นะครับ รุ่น ซี บี ห้าห้า เอ นะครับ สามารถดัดแปลงไปใช้กับปั๊ม อาร์ โอ ได้ครับแต่ถ้ามีรุ่นนะครับรุ่น ซี บี สี่หนึ่งเก้า เอ นะครับ สามารถดัดแปลงไปใช้กับปั๊มเชอร์โฟของตู้น้ำได้นะครับ มันจะ ใช้ตะไบขัดนิดเดียวนะครับก็จะพอดีเลยครับ อันนี้ใช้กับปั๊ม อาร์ โอ นะครับ ขัดไม่ต้องเยอะนะครับแปลงเราใช้ตะไบถูนิดหน่อยก็สามารถใส่ได้พอดีเลยครับราคาเก้าสิบห้าบาทครับ สองสองอันนะครับ แปรงถ่านสองอันครับหรือหนึ่งคู่นะครับเก้าสิบห้าบาทครับ เราจะมาทำการวัดว่ามันมีโอห์มเท่าไหร่ครับ ปรับย่านโอห์มก่อนครับ จากนั้นทำการวัดครับ จับที่ปลายถ่านนะครับ จะได้ที่สามอ่าอันนี้เป็นการจับไม่แน่นนะครับ ถ้าเราแตะไม่แน่นจะเกิดโอห์มที่สูงกว่าปกติครับ โอห์มสูงกว่าความจริงครับถ้าเราแตะไม่แน่นอ่านี่เราแตะให้แน่นแล้วนะครับ ถ้าแน่นแล้วก็จะได้ประมาณหนึ่งจุด หนึ่งจุดห้าโอห์มครับ ถ้าเราแตะแน่นจะได้หนึ่งจุดห้าโอห์มครับ ถ้าแตะไม่แน่นก็จะเกิดสามโอห์มนะครับอ่า ปรับย่านคูณหนึ่งครับใช้มิเตอร์เข็ม จากนั้นก็ทำ zero โอห์มนะครับอ่าอันนี้ zero โอห์มไม่ได้ศูนย์พอดีนะครับ อันนี้มันไม่ได้ศูนย์พอดีนะครับอ่าเดี๋ยวเราก็ต้องลดไปหน่อยนะครับ อ่าดังนั้นก็วัดปลายถ่านกับปลายถ่านนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งจุด ได้สองครับถ้าแตะไม่แน่นก็จะโอห์มสูงเหมือนกันครับโอห์มสูงกว่าปกติอันนี้ได้หนึ่งจุดแปดนะครับ หนึ่งจุดแปดนะครับ ลบตะกี้ที่เราขึ้นมาขีดขีดครับก็ได้หนึ่งจุดหกครับ ได้หนึ่งจุดหกนะครับก็ตีว่าหนึ่งจุดห้าแล้วนะครับ สำหรับบทนี้ก็แค่นี้ก่อนครับถ้าวัดได้อย่างนี้ก็ แปรงถ่านก็จะวัดได้ประมาณนี้นะครับสำหรับบทนี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ